สวยมากค่ะคุณผู้ชมแปลงนี้ด้านหน้าติดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้านหลังติดภูเขาแถมติดถนนเส้น 5130 เลียบเขื่อนเลยทีเดียวใครไวใครได้สำหรับแปลงนี้ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเตรียมปักหมุดรอเลยนะคะ
289 Lady Channel ที่ดินครบวงจร 0805635394
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 289 Lady Channel วันนี้ alert นิดนึงนะคุณผู้ชม เพราะว่าพามาเที่ยวนี่เลยเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สวยมากบรรยากาศดีมากนะ วันนี้แต่เราไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียว เรามีของมาฝากที่ดินสวยๆติดเขื่อนเลย จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวฟิล์มพาไปชมไปกันเลยจ้า เห็นไหมคุณผู้ชมเดินมาแค่ไม่กี่ก้าวจากเขื่อนนะคะ ก็มาถึงหน้าที่เราแล้วสำหรับแปลงนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆ ติดถนนสาธารณะ 3 ด้านเลยนะ ด้านหน้านี้ติดถนนเส้น 5130 นะ เป็นถนนเลียบเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ห่างไปจากเนี่ย 750 เมตร เป็นวัดเขาพระแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะคุณผู้ชมพื้นที่ 2 ไร่ 2 งานนะ ติดถนนแบบนี้เลย อันเนี้ยที่เรามาถ่ายเนี่ยเราถ่าย before ให้ดูก่อน อาจจะรกร้างนิดนึงเพราะอีกประมาณ 2-3 วัน เจ้าของเขาจะมาเคลียร์พื้นที่ให้นะคะ พร้อมกับถมให้ 2 สเต็ป คุณผู้ชมได้ไปสามารถนำไปสร้างที่พักอาศัยเป็นบ้านพักต่างอากาศสามารถทำได้ สามารถทำร้านอาหารได้ สามารถทำคาเฟ่ได้นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยคือเป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดลพบุรีเลยนะ ใครได้ไปสามารถต่อยอดต่อกำไรต่อเงินให้คุณผู้ชมได้แน่นอนนะคะ พื้นที่ 2 ไร่ 2 งานด้านหน้าติดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์พร้อมกับนี่เลย วิวภูเขาสวยๆ ลูกโตๆเลยนะคะ แน่สวยมากใช่ไหม ใครสนใจนะ 2 ไร่ 2 งานราคา 3.7 ล้านบาท ไม่คุ้มตรงไหนเอาปากกามาวงกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับแปลงนี้นะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยทำตามช่องทางนี้เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ฟิล์มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ